สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับน้าด้วงสวัสดีครับวันนี้นะฮะพบกับรายการJeab3Cha พาทัวร์ครับผม EP ที่
15จ้า
15 วันนี้พิเศษตื่นเต้นมาก
เหมือนกัน
เพราะว่าเราสองคนนี้แม่งยังไม่เคยไปสายกระบะเลยนะ
โอ้โหวันนี้ครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
Virgin
ที่สำคัญเขา
เลย
เชิญเราเป็นพิเศษเลย
โอ้โหชอบตรงนี้
เขาเชิญเราเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันพิเศษด้วยกระบะ
ใช่
ที่อารมณ์แบบ
โอ้โห American style อะ
เอาเป็นว่ารถในฝัน
รถในฝัน
ทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่
มา ก็ยังฝันต่อไปก็ฝันไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
ครับก็อยู่กันอย่างนี้ก็ฝันไปเรื่อยๆนะ
จ้า
วันนี้นะฮะทางศูนย์ ฟอร์ดเขานะฮะเชิญเรามาเพื่อจะมา
ฟอร์ด
test drive รถ Ford Ranger
ซอม
Stormtrak รุ่นใหม่ที่เหนือกว่า Wildtrak รุ่นเดิม เดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยกับ เจ้าที่อีกแล้วนะ <laughs> เจ้าของที่
คนสวย
คนสวยโอเคเดี๋ยวเขาจะมาบอกเรานะฮะว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับผมแล้วเราจะไป
ครับ
test drive ด้วยกันด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวตามเรามาเลยครับ เอาละครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเรามายืนอยู่กับผู้จัดการสาวสวยนะครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ น้ำพึ่งนะคะ เป็นผู้จัดการที่ฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากม.7 แห่งนี้ค่ะ
อ๋อ Ford New Era รามอินทรากม 7เมื่อ
รามอินทรากม. 7
ค่ะ
กี้เราอุบไว้ไม่ยอมบอกครับผมวันนี้อยากจะทราบว่าเชิญพวกเรามาทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ อยากเชิญพี่ๆทั้งสองนะคะ มาร่วมงานในวันนี้มีงาน test drive Stormtrak Stormtrak ค่ะ
อ๋อ
คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย
สุดยอดคือมันจะพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไงอะครับ
มันจะมีความล้ำที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาจากตัว Wildtrak ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแบบเป็น high series ที่สุดใน Ranger เลยก็ได้ว่าได้ ถ้าไม่รวม Raptor เนาะ
โอ้สุดยอด เอาแล้ววันนี้ได้ลองของใหม่เนาะ
อยากแล้วอ่ะ
เรา ผมบอกเมื่อกี้ผมคุยกันว่าผมสองคนยังไม่เคยไปสายกระบะที่ไหนมาก่อนเลยฟอร์ดนี่ที่แรก
อ๋อ
ครับ
เป็นรถในฝันครับ
ได้ค่ะ
แล้วพวกผมก็
ยังฝันอยู่
ยังฝันอยู่ครับผมยังเป็นไปไม่ได้
เออ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพวกพี่ๆเดี๋ยววันนี้หนูมีใบจองมารอเลย
น่า
ใบจองมารอ
สนใจเลยทีเดียว
เดี๋ยวงั้นวันนี้ผมจองไว้เนาะ500แล้วเดี๋ยวอีก10 ปีผมมาทำสัญญา
มึงจองนานไปเจี๊ยบ
เอาเหรอ ก็จะฝันยังไงโอเค
เออ น่าจะเปลี่ยนไป
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาผมไป test drive เนาะเดี๋ยวมีเจ้าที่พาไปเนาะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
โอเคครับได้ครับแล้วเดี๋ยวผมลองไป test ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกว่ามันดีอย่างที่พี่เขาพูดหรือเปล่าวะ
ได้ เออต้องลอง
มันจะวิลิตสมหลูสมหลาฮัมโหล
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปกับเจ้าหน้าที่ก่อนไป test drive กันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่พึ่งพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตอนท้ายคลิปนะครับผมตามกันไปครับผม
ได้
ขึ้นสะพานชิดขวานะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนดูนะฮะแบบเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บเลยนะว่าพวงมาลัยมันคมแค่ไหน
ดูรถข้างๆด้วย ฟ้าบ
เฮ้ย เฮ้ย
คือต้องบอกว่าพวงมาลัยของฟอร์ดนะพี่ทุกรุ่นเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%
เฮ้ย โคตรว้าวอ่ะ
มันจะเบาแต่ว่าถ้าเราขับเร็วมันจะหน่วงตามความเร็ว
เฮ้ย นี่ผมใช้ความเร็วแบบยังไม่นี่มากนะเพราะรถมันเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถนนโล่งๆฮะ
80แล้วนะ ยิ่งเหยียบนะ
ใช่เหรอไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ดิจิตอลน่ะขึ้นแล้วนะกูดูอยู่
เฮ้ยเอาจริงๆนี่
จริง80
เราเหยียบไม่รู้สึกนะครับว่ามันไปขนาดเพราะรถมันเหมือนแบบ มันบึกบึนอะเนาะมันหนักแน่นนะมันแล้วมันเหยียบไม่ค่อยรู้เรื่องอะปกติเราขับรถเก๋งเล็กๆไง แล้วตัวนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรเสริมมาจากตัวเก่าอะครับผม
ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับพี่
เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย
ใช่
กี่ speed ฮะ
ซึ่ง 10 speed ครับ
10 speed
มันจะมีระบบถอยจอดอัตโนมัติมาให้
ถอยจอดตัวนั้นหมายความว่าเราไม่ต้องจับพวงมาลัยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ใช่ซึ่ง ใช่ครับพี่
ถอยให้เองเลย
ใช่
จะโดนคันข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้
ไม่โดนครับพี่มัน100%ครับ
ต้องอย่างนี้ ไอเราก็ต้องพูดแบบไอ้นี่นะเราเผื่อแบบอ้าวใช่ต้องมีคนสงสัยเหมือนเราถูกไหมฮะว่าเอ้ยระบบนี้มันใช้ได้จริงไหม ตอนนี้สิ่งที่สังเกตให้เห็นได้ชัดคือนุ่มนวลกว่ารถกระบะทั่วไปแล้วก็ ค่อนข้างเก็บเสียงดี นี่ลองดูkick down นะฮะ โอ้โห
ไปว่ะ
ผมบอกเลย
ไปดิ ไปค่ะ
อัตราเร่งผมบอกเลยฮะอันนี้คือแบบ มุดปาร์ต
ต้องบอกก่อนว่าพอพี่เจี๊ยบ kick down เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า
หลังติดเบาะ
มันจะเป็นเครื่อง2,000
เมื่อกี้เนี่ยผมลอง kick down ผมลองแซงดูแล้วผมบอกได้เลยพวงมาลัยคม แล้ว ส่วนมากอะคำที่ติดปากเวลาผมเจอน้ำมันเครื่องดีๆหรือเจอรถดีๆเนี่ยผมจะบอกว่าเร่งมาตามตีน มันอาจจะหยาบหน่อยฮะแต่ว่ามันเป็นฟังแล้วเข้าใจง่าย ก็คือตัวนี้จะเหนือกว่าตัว Wildtrak แต่ก็คงไม่ถึง Raptor ถูกไหมฮะ
ถ้าเรื่องช่วงล่างไม่ถึง Raptor
ไม่ถึง Raptor โอเค
แต่เทคโนโลยีมันจะเหมือน Raptor พวกเกียร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับ
อำนวยความสะดวกเหมือนกัน
แต่ต่างกันแค่ช่วงล่าง
ใช่
คือก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตอนนี้เราได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวเรามาขอคุยข้อมูลนิดนึงหลีนิดนึง ก็คือตัวนี้เป็นระบบเครื่องเสียงลำโพง
8ตำแหน่งครับ
8 ตำแหน่งโอ้โหเมื่อกี้ฟังเสียงเป็นไง
โอ้พร้อมดิ
สุดยอดนะ
อืม
โอเค แล้วอย่างอื่นนะฮะอย่างเป็นถ้าเป็นเบาะคู่หน้า
คู่หน้าเป็นไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าทั้งคู่เลย
8 ทิศทางมีตัวดันหลังมาให้ด้วย
มีตัวด้านหลังหมายความว่าคือเหมือนตัว
ใช่ครับ มันจะมีเดี๋ยวพี่ต้องลองกดดูมันจะเป็นตัววงกลมมันจะดันให้หลังเราแอนขึ้น
อ๋อเวลาคนชอบปวดหลัง
ใช่ครับในการเราเมื่อยอะไรเงี้ยครับ
ลดอาการปวดหลัง โอเค
มันโอโถอาถามาก
อ่ะ ตอนนี้ผมลองมาได้สักพักแล้วผมว่าสำหรับผมสิ่งที่ผมอยากรู้เนี่ยผมรู้หมดแล้วมันมี
อ่า
อีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างหลังมันอยากลองบ้าง
โอ้ย โอ้ขอเถอะ
มันเนี่ยสะกิดอยู่นั่นจะถลอกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองให้นาด้วงนะฮะลองมาเทสบ้างว่า
หนักที่ โอ้โห ไป อืม
ความรู้สึกเขาเป็นยังไงแล้วมันเหลืออะไรที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นอีกบ้างแต่ผมเนี่ยผมว่าที่ผมสิ่งที่ผมอยากรู้ผมรู้แล้วเดี๋ยวเราจะไปจอดนะแล้วก็สลับคนขับนะครับผม
ชอบ อืม
แล้วเดี๋ยวลองดูว่าความรู้สึกนะด้วงกับผมเนี่ยเหมือนกันไหมนะฮะแล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวรอติดตามครับ อ่ะเอ๋
อ้าวขออนุญาตนะครับ
ไหว้พระหน่อยลูก
ไหว้แม่ย่านางก่อนครับอันดับแรกเรามาถึง
แล้วสมมติถ้าผมซื้อคันนี้ใหม่เนี่ย
อืม
ผมอยากได้แม่ย่านางคนเดิมทำไง
เดี๋ยวผมมีทำมาทำพิธีให้เดี๋ยวผมแถมให้
นั่นไง แล้วดูอาจารย์เขาซะก่อนเป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะ
เออไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว
ปึ๊บ
ใช้แค่ในเมืองเหรอ
ด้วยความนุ่มนวล หมายความว่าคนมองว่ากรุงเทพปริมณฑลรถมันติด
อ่า
แต่ถ้าอยากใช้รถกระบะ ดูมันอาจจะใหญ่ อาจจะวุ่นวายในการต้องเกียร์ต้องช่วงเลี้ยวมันกว้างมันอะไรอย่างนี้แต่สำหรับ
อืม
Ford Stormtrak ตัวใหม่ ที่ผมลองขับอยู่นี้ ตอบโจทย์ คนใช้รถในเมือง
เรื่องที่ผมมาอยู่ข้างหลังเนี่ยผมขอบอกนิดนึงนะ
ตอด อ่า
ตัวนี้เขามีแอร์หลังให้นะเราไม่ต้องกลัวคนหลังจะร้อนเลย
ต่อไป เป็นเรื่องของ ช่วงล่างครับ
ช่วงล่างของ Stormtrak นะครับที่มันเป็น monotube ดิสเบรก
อืม
โอเค
ล้อ
อืม
ดิสเบรกหน้าหลัง4ล้อ
ใช่ครับ
ซึ่ง ต้องบอกว่ารถกระบะ จะเป็นดรัมเบรกซะส่วนมาก ทางด้านหลัง
ใช่ครับ
หน้าเป็นดิสอยู่แล้วปกติโดยทั่วไป ทำให้ระยะเบรกมันสั้นลงนะ ระบบ monotube ก็คือระบบ ของโช้ค ที่เป็นระบบ2จังหวะถูกไหม
ใช่
หรือว่าเป็น2ระบบ ทั้งเป็นแบบว่าน้ำมัน แล้วก็เป็นแก๊สด้วย
แย่
นะครับทำให้มันนุ่มนวลมากขึ้นอันนี้ผมอยากใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมจาก พวงมาลัยที่มีอยู่มีอะไรแนะนำผมบ้างผมเห็นหนึ่งอันคือเรียกว่าระบบ
Adaptive Cruise Control ครับ
Adaptive Cruise Control คือควบคุมความเร็ว
คือ
ผมกดได้เลย
กดได้เลยครับพี่
โอเค
แล้วพี่ยกเท้าออกจากคันเร่ง
ปึ๊บ
ทีนี้พี่เลือกความเร็วตามที่พี่ต้องการก็คือดันตัวนี้ขึ้นหรือบวกลบ
อ่า
บวกลบ
โอเคผมเลือกแล้ว
พี่ล็อกที่ 104เห็นไหมครับตอนนี้
ครับ
แต่ว่ารถคันข้างหน้าพี่มันวิ่งแค่97
ครับ
เราก็วิ่งตามแค่97 จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับพี่
ครับ อันนี้คือผมไม่ได้แตะนะผมไม่ได้แตะ
ข้างหน้า
คันเร่งเลยนะ
เบรกเราเบรกแต่เราจะเบรกได้3วิ
อ่า
ถ้าสมมติข้างหน้าจอดเกิน3วิระบบนี้จะตัดแต่ถ้าพี่ต้องการตามพี่ก็กด
อ่า อ่า
resume ก็คือปุ่มกลางนี้กด tab เข้าไป
อ๋อ
มันก็จะตามต่อ
ก็คือ ก็ตามต่อโคตรเจ๋งอ่ะ
ก็มันก็ช่วยได้หลายหลายเรื่องไม่ว่าจะขับทางไกลหรือว่าเวลารถติด
อืม
เราก็ใช้ปุ่มนี้เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยเรากดตามได้เลย
อีกระบบหนึ่งครับอาจารย์ที่ผมสัมผัสและจับต้องได้เป็นระบบของพวงมาลัยเราเรียกว่าไงครับที่เขาบังคับให้ผมอยู่ในเลนตลอดเลยตอนนี้ผมรู้สึกได้เลย
เป็น lane centering ครับตัวนี้จะไม่ใช่ lane keeping lane centering คือ
อ่า
centering ใช่ไหมพี่เหมือนชื่อบอกแล้วว่าคือตรงกลาง
อื
มันจะ
ม
รักษาให้อยู่ในช่องทางตรงกลางตลอด
ตอนนี้ผมจะ ลองสมรรถนะเรื่องของถอยจอดเข้าซอง โดยอัตโนมัติ
ครับผม
โอเคต้องกด
ขั้นแรกเรากดที่ตัว P ครับพี่
P
แล้วเราก็เลือกระบบถอยจอดปุ๊บแล้วเราก็เลือก
ระบบถอยจอดที่จอ
ว่าเราจะจอดแนวไหน
อันนี้เราเลือกยัง เราเลือกยัง
เราเลือกเราจะจอดแนวนี้
ตอนนี้
เราเลือกแนวนี้
เข้าซอง
ครับเสร็จแล้วพี่ปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายไว้เลยครับ
ตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายโอเค ปึ๊บ
แล้วก็ใส่เกียร์ D
ใส่เกียร์ดีครับ ปึ๊บ
แล้วพี่ค่อยๆเดินหน้าไปครับ
เดินหน้าครับ
ความเร็วไม่เกิน12รถเขาจะสแกนหาช่องจอดให้พี่
อืม
แล้วก็ดูหน้าจอถ้าเขาเจอเขาจะสั่งให้เราหยุด
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
หยุดนะครับพี่ เสร็จแล้วเข้าเกียร์ N นะครับเสร็จแล้วพี่ก็กด
พีค้างไว้
กด P เพื่อปล่อยเบรกมาเลย
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ เราจะอยู่ในขั้นตอนการถอยจอดแบบอัตโนมัติน้าจะเก่งทำไมอ่ะ
ไม่เก่งผมโอ้โถ
ดูเก่งใหญ่เลยดูเอาดูเขาเก่งใหญ่เลย
ไม่เก่งดูดิ เฮ้ยมันอัจฉริยะมาก
เฮ้ยเป๊ะ
คุณผู้ชม เป๊ะโคตร ดูดิ
นี่เสร็จสิ้นแล้วครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับ เรา มีระบบอีกหนึ่งระบบ
ครับผม
ของ Stormtrak
ครับ
คือผมใส่เกียร์ค้างไว้
อ่า
แล้วผมลืมด้วยความว่ารีบ
ครับผมครับผม
ลงรถ ลืมปลด ไปเป็นเกียร์ parking หรือเกียร์ว่างเกียร์ N ผมลงรถเลยปัง
เกียร์ไฟฟ้ามันจะเด้งกลับไปที่ตัว P ให้อัตโนมัติเลย
โอ้โห
เป็นระบบ safety นะครับก็ป้องกันรถไหลหรือว่า
คือมันกลับไปที่เกียร์ P คือเกียร์จอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
คือ safe รถจะไม่ไหลจะไม่วิ่งจะไม่อะไร
ใช่
ทั้งที่เราสตาร์ทรถอยู่
ใช่
สุดครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลย
เข้าตอน
หลังจากที่ผมได้ของเล่นใหม่ในวันนี้ครับเป็น Stormtrak Ford Ranger
จ้ะ
บอกได้เลยว่า
โดน
ถ้ามีตังค์
ครับ
ไม่เหลือแล้วก็ถ้าเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกของการออกรถใหม่ เรียนเชิญครับเหมาะทั้งการใช้รถ ในกรุงเทพปริมณฑลที่ทุกคนบอกว่าใช้กระบะแล้วมันจอดยาก ดูใหญ่ดูเทอะทะดูไม่นุ่มนวล ผมว่าลืมไปหมดเลย ไม่มีข้อครหาอะไรเลย นอกจากคำว่า สะดวกสบาย แล้วก็น่าใช้มากๆครับ
ครับ
ก็บอกเลยเดี๋ยวไปเจอกัน
เดี๋ยวเรากลับไปเจอกับพี่พึ่ง
กับ
เพื่อดู
คนสวยของผม
โปรโมชั่นพิเศษว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้
ครับ
ตัวที่ บอกได้เลยว่าโดดเด่นเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับพี่พึ่งกันนะครับผม
ครับ
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดไหม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยค่ะมา test ในงานเนอะเพิ่งก็ขอแจกเสื้อก่อนอัน
ได้ครับ
อ๋อโอเค
นี้ค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
มีไว้ให้กับลูกค้านะคะที่มา test Stormtrak ในงานของเราค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผมสุดยอดครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ เห็นเป็นไงครับสำหรับพี่เจี๊ยบครับ
ก็ feeling สำหรับผมนะฮะผมว่ามันเป็นกระบะที่ไม่ใช่กระบะแล้วอ่ะ
ใช่
มันดูหรูมันดูเหมือน SUV มันมีความนุ่มนวลเก็บเสียงดี
ใช่เลย
feeling การขับนี่ก็คือแบบ ถ้าพูดหยาบๆก็คือมาตามตีนครับเวลาเร่งคันเร่ง
ใช
อย่างนั้นเลย
่
ประมาณนั้นเลย
สำหรับผมครับไม้ต่อจากพี่เจี๊ยบครับผมมองว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้รถ ในกรุงเทพปริมณฑลและในเมือง
ใช่
สำหรับคนที่อยากใช้รถกระบะ
อืม
ซึ่ง ไอ้ข้อติดขัดที่คุณลูกค้า ห่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มนวล เทอะทะในการขับขี่หรือการควบคุมรถยากในที่จอดมันจบโดยคลิปนี้เลยผมบอกเลย
ใช่
Stormtrak ตอบโจทย์มากๆ
ใช่จบเลยเราไปลองมาให้หมดแล้วผมบอกเลยว่า
ใช่
ประทับใจมากๆเนาะ
พิเศษกว่านั้นมันเป็นเรื่องของฟังก์ชัน
ใช่
multifunction บน พวงมาลัย
ครับ
ระบบที่เขาให้มาผมว่าต้องดูคลิปนี้
ครบ ต้องดูครับครบ
ใช
โอเคครับผมสุดท้าย
่
สุดท้ายท้ายสุดเราครบถ้วนกระบวนความแล้ว
อ่ะ โอเค
อยู่ที่คุณแล้วครับ
โอเค
คุณผู้จัดการคนสวยฮะ
ฝากหน่อยครับผม
คือเพิ่งไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเนอะในเมื่อสมรรถนะค่ะ มันดีขนาดนี้แล้วก็ฟอร์ดก็ออกตัวมาว่า
ครับ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมาะกับคนเมือง
อ่า
แล้วก็ให้ความพรีเมียมสุดๆเลย
ครับผม
สำหรับดอกเบี้ยพิเศษในงาน
ครับ
ฟอร์ดนะคะ ให้ดอกเบี้ยพิเศษภายในเดือนนี้นะที่จองนะ แล้วก็ออกรถไม่เกินเดือนหน้า
ภายในเดือนนี้
ครับ
ครับ
ดอกเบี้ยสูงสุดที่ 1.79 ค่ะ
โอ้โห
1.79% แล้วสามารถ
แล้ว
ติดตามโชว์รูมของคุณพึ่งหรืออยากเจอคุณพึ่งตัวเป็นๆได้ที่ไหนครับ
ได้ค่ะมาเจอพึ่งได้นะคะ
ครับผม
ตัวเป็นๆเลยนะที่ฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากม.7 ค่ะ โชว์รูมนะจะตั้งอยู่ในซอย เส้นถนนรามอินทราเนอะระหว่างซอย
ครับ
65 กับ 67 ค่ะ อยู่ตรงกลางเลย
ครับผมโอเคก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ไอ้คนตัดต่อเหมือนเดิม
ครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับผมครับผม
<laughs> ได้ค่ะ
มากครับ
อยากให้มา test มาดูรถตัวจริงกันเนาะ
ได้ครับผมก็
ได้
ใครที่สนใจ Ford นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ Ford New Era รามอินทรากม.7 นะครับผม
อืม
สำหรับวันนี้เนาะเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะฮะติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะเจี๊ยบสามช่าพาทัวร์
ครับ
EP ต่อไปเราจะพาไปที่ไหนนะครับรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
พึ่งครับสวัสดีครับพี่พึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับ